HIV รักษาหายขาดได้ไหม การรักษาพัฒนาถึงไหนแล้ว ฟังโปรบีเลยค่ะ แต่บีจะมาเล่าให้ฟังว่าเออตอนนี้เนี่ยงาน research นะ การรักษาผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว เขามีงานสัมมนาใหญ่เลยนะ เขาก็บอกว่าเออตอนนี้เนี่ยนะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะ ว่าการรักษา HIV เนี่ยเขาก็เป็นการทานยาต้านไวรัส นั่นเป็นวิธีที่เขาหาได้แล้วดีที่สุดตอนนี้นะคะ คือการทานยาต้านไวรัสวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น แต่ว่าในสัมมนานี้นะคะเขาสนใจอยู่หัวข้อหนึ่งก็คือการที่มีเรื่องยาฉีดที่ออกฤทธิ์นานเป็นพิเศษ ก็คือแทนที่จะทานทุกวันทุกวันวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ยเขากำลังพัฒนานะทำการ research มีการศึกษานะคะเกี่ยวกับว่าใช้วิธีฉีดเอานะยาต้านเนี่ยแล้วก็ออกฤทธิ์นานเลย คือยาฉีดที่ว่าเนี่ยนะคือมีสองแบบนะตอนนี้ที่ก็กำลังศึกษาคือหกเดือนเข้ามาฉีดครั้งหนึ่งก็คือต้านได้ยาวหกเดือนเลยกับสองเดือนนะฉีดเข้าใต้ผิวหนังธรรมดานี่เองช่วยดูแล HIV เหมือนยาต้านแบบเม็ดอื่นๆเลย แต่เขาอยากจะย้ำว่าการพัฒนาการรักษาตอนนี้ที่มีให้เลือกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่มาข้างหลังไอ้ที่แบบฉีดเนี่ยนะจะดีกว่าแบบเม็ด ไม่ได้ดีกว่านะ เพียงแต่ว่ามันเป็นทางเลือกเฉยๆ คือมันแค่เพิ่มตัวเลือกนะ แล้วเขาก็บอกว่ามีการค้นคว้าการกินยาแบบอาทิตย์ละครั้ง เอออาทิตย์ละครั้งเขาก็กำลังทำอยู่ด้วยนะ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องฉีดยาอย่างเดียว ไอ้ที่กินทุกวันทุกวันเนี่ย เขาก็กำลังพัฒนาว่าเออทำยังไงให้กินได้อาทิตย์ละวันก็พออะไรเงี้ย นี่เขาก็กำลังทำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาย้ำตรงนี้ เขาย้ำตรงนี้นะ เขาบอกว่าไอ้ที่ยาฉีดเอยนะคะ หรือไอ้ที่ว่ายาเม็ดวีคละครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามันยังจะนะ ยังจะไม่เข้าสู่ตลาดในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า คือ สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยยังไม่มีนะ ตอนนี้เนี่ยดีที่สุดคือทานยาวันละเม็ดอยู่นะคะ แต่เขาอยากให้รู้ว่าคือฝ่ายดูแลสุขภาพทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ องค์การอนามัยโลกเอ่ยนะคะ คือทุกภาคส่วนเนี่ยเขาทำงานอยู่อย่างหนักนะ ทำงานอยู่เบื้องหลังนะ ว่าเออจะช่วยผู้ที่ติดเชื้อ HIV ได้อย่างไร เออทำยังไงจะป้องกันรักษาเขาได้ อย่างนี้นะ เขาทำงานอยู่ตลอดเวลาก็เลยมีงาน conference ทุกปี แล้วก็มีการนำเรื่อง research นี้มาเล่าให้ฟังนะคะ หลายคนเนี่ยนึกว่าการที่เราเนี่ยทานยาต้านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราแข็งแรงดีนะ เราก็เฮ้ยเราแข็งแรงแล้วเราไม่ต้องกินยาต้านได้ไหม เราหายแล้วเหรอ เราหายจากเชื้อ HIV เลยไหม คำตอบคือเรายังไม่หายขาด มันยังมีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายเราอยู่นะคะ แล้วก็เราก็เลยยังจะต้องทานยาต้านนั้นต่อไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต อันนี้คือการรักษาที่ดีที่สุดล่าสุดเท่าที่การแพทย์ปัจจุบันทำได้นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะกำจัด เชื้อ HIV ออกจากร่างกายไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบไม่ให้มีเลยสักตัวอะไรเนี้ย เรายังทำไม่ได้ แต่ที่ดีที่สุดก็คือการทานยาต้านทุกวันตรงเวลา จะควบคุมให้เขาเหลือน้อยที่สุดนะ บีก็มีตัวช่วย บีมีตัวช่วยเช่นเดิมนะคะ บีมีตัวนี้นะ สารสกัดจากธรรมชาตินะ เขาก็จะมีวิจัยเยอะเลยเกี่ยวกับ HIV ว่ามันช่วยเรื่องเพิ่ม ซี ดี โฟร์ แล้วก็ต้านไวรัสเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ที่มี ซี ดี โฟร์ ต่ำภูมิตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แข็งแรงขึ้นช่วยอีกแรงหนึ่ง คือยาต้านไวรัสคุณก็ต้องรับทุกวัน ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ทานทุกวันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ HIV หรือการรักษาหรือการทานยาต้านแล้วมีปัญหาอะไรต่างๆ หรืออยากจะเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ด้วยสารอาหารรูปแบบเจลตัวนี้นะคะ ก็สามารถแอด คิว อาร์ Code หรือว่าโทรศัพท์มาหาบีตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ บียินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย